นอกพื้นที่แล้วเรียกผิดเรียกถูก
เมื่อกี้ถามว่า รู้จักพี่เอ๋เนี่ย คนเราไม่ต้องไปเอาเงินรู้จักท่านเอานำบัตรท่านเนี่ยผมบอกเลยช่วยได้นะนำบัตรผู้หลักผู้ใหญ่
นามบัตรพี่เอ๋นี่เติมน้ำมันรถได้เหรอ เอ้ากูก็ถามดู
มันไม่ได้แต่มันสามารถทำให้เราไปไหนก็ได้
นี่ไหนลองเล่าให้ฟังนิดแบบไหน
ผมมาจากสระแก้วไปเล่นที่อบจสระแก้วมาเมื่อเช้าครับ
อ่ะฮะ ครับผม มึงมาจากที่อื่นก็ได้
เอาผมไปจริงๆเดี๋ยวดูมีข่าวมีชื่อผมด้วยผมบอกเลยมานะฮะ มาจากสระแก้ว ตีมาเกือบมาไม่ทัน มอเตอร์เวย์ครับขับรถลงมาเลี้ยวซ้าย ผ่าไฟแดง พระประแดงตรงแยกพระประแดง
อ่ะฮะ
ตำรวจ เข้าซ้ายดิเข้าซ้ายโอ้โหแล้วก็เปิดกระจกพี่สวัสดีครับอ้าวเฮ้ยไอ้บอลทำไมขับรถผ่าไฟแดงอ่ะเออพอดีผมจะรีบไปงานครับพี่ไอ้น้องงานใครพี่ไม่รู้แต่ไอ้ขับรถผ่าไฟแดงแล้ววันเด็กเผื่อไอ้ไปชนเด็กอ่ะ
โอ้ยนี่ซวยเลยมึง
เอาไปเอาขี่ไปดูดิพี่ครับผมผิดผมขอโทษแต่ว่าผมไปไปขี่ผมไม่ได้เอามาครับพี่ แต่ไอ้ขับรถผ่าไฟแดงอ่ะ
ก็ใช่ไง
เออผมจะรีบไปงานแต่งครับงานแต่งใครกูไม่สนใจ เออพี่ครับแต่ในงานมีพี่เอ๋ชนสวัสดิ์ด้วยครับ เชื่อไหมฮะเพราะเอ่ยชื่อพี่เอ๋ชนสวัสดิ์ครับ ตำรวจที่ป้อมพระประแดงสั่นป๊อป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  หายไปในป้อมประมาณสามนาที
และหลังจากนั้น
กลับมาพร้อมใบสั่งสองใบ
ทำไมมีสองใบ
ของผมใบของพี่เอ๋ใบหนึ่ง
ตัดพี่เอมาเรือ
อวยพรดีกว่า อวยพรปีใหม่ที่ผ่านมาให้กับพี่เอ๋ชนสวัสดิ์และก็พี่น้องที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ ปีใหม่แล้วฟังคำอวยพรจากนครครับพี่น้องครับคำอวยพรเขาศักดิ์สิทธิ์มากเพราะเขาอยู่อวยพรอีกไม่กี่วันหรอกครับ
ครับเลิกแล้วต้องกลับเลยครับ ไอ้เหี้ยไม่กี่วันนั้นตายแล้ว
งานใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ไฟอลังการไหม
สวยจังเลย
แล้วพี่เอ๋มาเป็นประธานด้วย
อืม
ชอบไหม
ชอบ
ไม่ต้องห่วง งานนะใหญ่กว่านี้เยอะ
งานวันเกิด
เฮ้ยเลยไปแล้ว
ขึ้นบ้านใหม่
ไม่ดิ
อะไรอ่ะ
แต่พี่เอ๋ทอดผ้าด้วย
โอ้อ๋อทอดผ้า
เออ
เขาแจกเขาแจกอะไร
ทอดผ้าไง ทอดผ้าแล้วก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดไฟเผาพี่
ไว้เผาพ่อก่อนไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้นุ่นพูดพี่ไม่โกรธไง
อวยพรอวยพรให้กับพี่น้องทุกท่านด้วย
ขอให้พี่น้องที่มาในงานนี้นะครับปีนี้ขอให้ท่านร่ำรวยมีเงินเป็นพันๆล้านเลยนะครับ
สาธุ
โอ้โห สาธุกันใหญ่เลย
เออ
พี่อวยพรว่าไง
ให้ร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นพันๆล้าน
ทำไมพี่ไปอวยพรให้เขาเยอะขนาดนั้นน่ะ ทำไมพี่ไม่เก็บไว้เองบ้าง พี่ไปอวยพรให้เขาเป็นพันล้านจะบ้าเหรอนี่เขามากันกี่ร้อยคน คนละพันล้านพี่จะเอาที่ไหนให้เขา
มันเป็นคำสมมุติ
เอ้าแล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาพี่รับผิดชอบไหวเหรอ พันล้านนี่โต๊ะหนึ่งสิบคนนี่ก็หมื่นล้านพี่จะเอาที่ไหนทำไมพี่ไม่เก็บไว้ซื้อยาเบาหวาน
กูอวยพรไปก่อน
พี่อวยพรส่งเดชได้ไงมันเยอะเกินไป
กูสมมุติ
แล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาพี่จะเอาที่ไหนให้เขาอ่ะ
มันเป็นคำอวยพร
มันเงินเยอะมากมาย
เออก็ได้เอาไปคนละสิบบาทพอ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไก่เฮียนี่เขาไม่ให้อ่ะ
นี่ดีกว่า วันนี้เป็นงานแต่งแล้วพี่เอ๋มาด้วยให้มันดูยิ่งใหญ่หน่อยให้สมเกียรติกับงานนิดนึง
อ๋อ เอาผู้มาช่วยงานนี้สิ
ฮะ
ไปเอาผู้มาช่วยงานนี้
นี่จะบอกนะน้าไปหาพลุมาจุดงานนี้
ใช่เอามาจากวัดพะเนียงแตกนครปฐมไง
เฮ้ยพลุวันนี้เขาดังนี่
ต้องจองเป็นปีๆ
แล้วจุดกี่โมง
เอาซะตอนนี้เลยพี่เอ๋มาแล้ว
อาจัดมา
มหาเลิกมหาชัย
โอ้ยิ่งใหญ่ดีเว้ย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
อุดหู
โอ้ย
เอาพูดจุดได้ นี่นี่ใส่ไปเที่ยวบางน้ำผึ้งบ่อย ไอ้สัตว์หมอแปะ
บอกพลุจุดได้เลย
จุดแล้ว
จุดตอนไหน
เมื่อกี้นี่ไง
มันดังไง
หมอแปะ ไอ้สัตว์
เอางี้ดีกว่าระหว่างอาหารออกแล้วท่านทานอาหารด้วย
อ่ะ
ก่อนพบกับพี่วงฟลาย
ครับผม
นี่ดีกว่าบรรเลงสักเพลงหนึ่ง มานี่ โชว์สักเพลงหวานหวานมาเลย โชว์หวานหวานมาหนึ่งเพลง
ขอกราบขอบแขน
โอ้โห นี่กราบอะไรสเหม็นเชียว
กราบลึกๆเนี่ย
ถ้าฉลอมดีกว่าให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่กำลังนั่งอยู่
เมื่อกี้ขึ้นต้นขอกราบพี่เสื้อลายกำลังวิ่งมาให้รางวัลเขาบอกขอแคมกลับไปนั่งเหมือนเดิม
อ๋อไม่รู้อยากฟังทั้งเพลง
พี่นี่ก็โอ้ ผมไม่ได้โกรธพี่นะ
ทำไม
จะมาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย พี่จะเลี้ยวกลับไปทำไม
ท่าฉลอมเป่าได้ไหม พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก ออกทะเลจะหาปลามาฝาก แม่คุณขวัญใจคนยาก
เฮ้ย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  ให้มันเป่าก็ทีมึงพูดจะจบเพลงอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เด็กไม่เคยฟัง
มันฟังประจำอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ร้องได้ไหม ท่าฉลอม
ไม่ได้
ร้องเลย จัดมาท่าฉลอม
พี่เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอเฮ้ย มันเป่าเพลงอะไรอะพี่
มันคนละเพลงแล้ว
ไม่ไม่ใช่ท่าฉลอง
เอาท่าฉลอมสิ
ไม่ใช่ที่บอกทีแรกท่าฉลอง
เอาท่าฉลอม
เข้าใจบ้าง
เออมันกำลังจะร้อง
พี่บอกที่เอาท่าฉลอง
มันคนละเพลง
ชลินนันทนาคร
คณินร้อง
ชลินนะพี่
เออใช่ได้ไอ้เหี้ย
ที่ผมเอง
กูกำลังบอกมันอยู่เป่าไงท่าฉลอม
เอาดีเอาดีๆดิเอาดีๆดิ
ไป
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่อีกแล้ว
เอาเฮ้ยไม่ใช่อีกแล้ว
โอ้โหมันคนละเพลงเนี่ย
มันคนละเพลง
พี่บอกให้มันเข้าใจพี่ผมขอพี่พี่บอกให้มันเข้าใจผมหน่อยได้ไหมพี่
มึงเป่า เป่าท่าฉลอมท่าฉลอมดิ
เออ อย่าทำไปเล่นดิ
ทำอะไรไม่ได้บ้าฉลอม
ชลินนันทนา
โอ้ยไอ้สัตว์ ทั้งดึงทั้งสะกิดกูงงหมดแล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เด็กมันไม่เคยฟังว่าไงครับผม อุ้ยอ๋อ ขอบคุณพี่เอ๋ชนสวัสดิ์มากเลยนะฮะ อ๋อเขาเขียนมาด้วย
ว่า
เงินในซองนี้ ให้นักคอมคนเดียว
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องแบ่งใคร เผื่อวันเผาอาจจะไม่ได้ไป
ไว้ใช้เลยเผาพ่อแม่มึงก่อนแน่
นี่พี่เอ๋ชนสวัสดิ์อุตส่าห์ให้มา
เฮ้ย ในซองมีเงินเหรอ
เออ
เอ้างั้นเดี๋ยวพวกเราแบ่งกัน มึงไม่เอาเงินหรอกเดี๋ยวมึงรอนามบัตรพี่เอ๋แล้วกัน
ไม่เป็นไรมีนามบัตรกูทำอะไรก็ได้ เงินแป๊บเดียวเดี๋ยวมึงก็หมดไอ้ไฟ
เออจริงพี่เอาไปเลย กูเอานามบัตรขอเผื่อกูใบ กูต้องขนกัญชาล็อตใหญ่ด้วย ช่วยเขาช่วยได้ไหม ไม่เอา
และตอนนี้เดินทางมาถึงแล้ว
ใครมาละ
ใครมาอีกอะ
พีทวงไฟเฮ้ย
มึงจะเอาอะไรเดี๋ยวกูหยิบให้
ใครอะ
พี่อีทไง
ไหนพี่อีท
เนี่ยพี่อีท
เอาแว่นออกสิ ก็หัวหรอก ไม่ใช่พี่อีท
แล้วใคร
พรีเซนเตอร์
เขาโฆษณาอะไร
ห่อหุ้มทุกครั้งยับยั้งเอดส์ เนี่ยก็ใส่ถุงพีท พีทวงฟลาย
อัปปะเยอัปปะเย
ลีลายังเหมือนเดิม
ใช่
สุดยอด
เยี่ยม
เหรอ
ดนตรีมา
เมื่อไหร่จะร้อง เมื่อไหร่จะร้อง ไม่มีไม่มี มาร้องเร็ว
ร้องด้วยไอ้เนี่ยถาดเกลี้ยงแป้ง ไอ้เด็กคนนี้บอกหัวแตกแล้วไอ้เหี้ย พวกกูทำอะไรให้มึง
พีทวงฟลาย เดี๋ยวเดี๋ยว ตำรวจ
เรียกทำไม
พระเมายาบ้า นี่อะไรเนี่ยไปอัญเชิญอะไรกันเนี่ยฮะ
ชอบ
พีทวงฟลาย
เธอเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยิ่งยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่า นิทานให้ฟัง
อะไร นี่ห้ามไม่ฟังใช่ไหมพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่องดิ
คุณมาแยกสายตาคนดูเพื่อ
ไม่ได้แยกเลยนี่อีตัวจริงหัวล้นๆมีเขาแพะ
มึงเหมือนพระหนีเที่ยวอ่ะ นี่พี่อีทวงไฟ ร้องที่ไหนคนปรบมือทุกที่
ใช่
ผมไม่เชื่อ
เดี๋ยวคุณดูปรบมือทั้งงานโชว์ไอ้เหม็น
เธอเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆอุ้ย
คนดูไปไหนหมดแค่นี้ เคเคยเหรอ แล้วยังไง
เขาก็ได้แค่พี่อีทอ่ะ
แล้วยังไง
ผมนี่นักร้องในประเทศไทยทุกคนครับเลียนแบบเสียงและท่าทางเหมือนทุกคน
มั่นใจ
มั่นใจ
ต้องเหมือนทุกคน
เหมือนเป๊ะ
ต้องมีเสียงปรบมือ เริ่มจากพี่อีทวงไฟลีลาท่าทางต้องเหมือนดนตรีมา อ๊อฟปองศักดิ์ ก่อนเรียนแบบออฟลีลาท่าทางสำเนียงออฟปองศักดิ์พูดประวัติออฟปองศักดิ์แบบลุงยอดนิทานชาวบ้าน เปิด YouTube ลุงยอดเชิญครับ
นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับคุณผู้ฟังกับผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ อ๊อฟปองศักดิ์ก็เป็นคนที่ร้องเพลงไพเราะมากมาย เขามีบทเพลงในอัลบั้มต้องหลายบทเพลงโอ้ย
อาจารย์ยอดคะอาจารย์ยอดเคยฟังเพลงอ๊อฟปองศักดิ์ด้วยเหรอคะแหมไอ้แมนฉันก็ฟังอยู่ประจำแหละเอ๊ะและอาจารย์ยอดร้องได้ไหมคะโอ้ยฉันร้องได้ทุกเพลงอยากฟังเพลงสักเพลงหนึ่งอะแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจอ่ะอ้อยเดี๋ยวฉันร้องให้ฟังนะแทงข้าง
นี่มึงแพร่มเฮียอะไรเนี่ย เขารอฟังอ๊อฟปองศักดิ์อยู่
ตาโตๆแบบอ๊อฟปองศักดิ์
คอย ดูแลด้วยความจริงใจ ห่วงใยและคอยให้ความรักไม่หวังว่ามันจะตาย ก็คอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจ แม้เสียดาย กลับต้องตาย โอ้ ได้เพียง
ร้องเพลงได้ทุกคนไหม
อ้าวได้สิ
ถ้าร้องได้เข้าแถวให้ร้องทุกคน
อ้าวสบายเลย
ทั้งหมดแถวตรงให้ร้องคนละเพลงจะร้องเพลงของใครเอามาเพลงหนึ่ง
เอาน้องจ๊ะ
เพลงอะไร
คันหู
ขอเอกลักษณ์ท่าเต้นคันหูด้วย อะไร เอาพอดีพอดีอย่าทะลึ่ง
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันที่ก็คันอยู่ข้างในคันหูทีไรเอาขนลุกทุกที
ไปซ้อมรอไว้จะร้องเพลงของใคร
กุ้งสุภาพรนะ
ชื่อเพลง
สีฮีน้องบอก
ร้องด้วยขอท่าเต้นด้วย
ไอสีฮีสีฮีสีฮีน้องบอกบ่แม่นของไม่ที่บ่พอสิได้บ่ไอสีฮีสีฮีสีฮี
ไปซ้อมรอไว้จะร้องเพลงของใคร
คำมอด
ชื่อเพลง
วิ่งว่าว
ร้องด้วยเต้นด้วยมา
เลตุมเปตาลาเลตุเปตาเลตุเปตาลาเลตุเปตาลาเลตุเป
ใจเอาใจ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 
นี่พ่อหรือแม่งเป็นว่าวเนี่ยครับ นั่งดุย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 นั่นแหละไปซ้อมรอไว้ จะร้องเพลงอะไร
ร้องเพลง เต่างอย
ชื่อเพลง
จินตลา
สลับกันแล้ว
เอาใหม่
ร้องด้วยขอท่าเต้นด้วย
สาวเต่างอยอะคอยอายเต่างอยอะคอยอายเต่างอยอะคอยอาย
stop เพลงเต่างอยโอเคแต่ท่าเต้นโยกเอวเขาเต้นไปแล้ว เปลี่ยนท่าเต้นใหม่
เปลี่ยนเป็น
เอาเพลงเต่างอยแต่เป็นท่าเต้นโอ้นานานา
มันเต้นยังไง
มีใครเต้นได้มั่งโอ้นานานาใบพลูเต้นใครร้องได้
ข้าวโพดร้องได้
จัดมาข้าวโพดโอเค ดูตัวอย่าง
โอ้นานานา โอ้นานานา โอ้นานาโอ้นานาโอ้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 นานานา โอ้นานานา โอ้นานาโอ้นานาโอ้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 
แบบนี้ ลองดิ ลองร้องก่อนโอ้นานานา โอ้ดูดกัญชา โอ้แอบดูดมา
ดูดกัญชาก็ไม่เคยพ่นควันใส่ตาพ่อมึงหรอก
เขายอมรับสารภาพแล้วครับท่าน
นี่ให้มาเล่นงานแต่งหรือมึงหลอกกูมามอบตัวเนี่ย เออ
ร้องมาโรเบิร์ตหีบเหล็ก
โอ้ โอ้นะโอ้ โอ้ โอ้นะนะนะ โอ้นะนะนะ ใครขำผมเยอะวันนี้ผมมีบัตรกำนันให้นะฮะ
มีบัตรกำนันให้
ให้ท่านไปช้อปปิ้งกัน
ช้อปปิ้งที่ไหน
โรบินสันลพบุรี
มึงไปเดินคนเดียวเถอะพี่ เอาปรบมือชอบพี่จะไปหรือไง
มันคิดได้ไงไอ้สารเลว โอ้ โอ้นะนะโอ้ โอ้ ได้ได้ โอ้ โอ้ โอ้นานานา โอ้นานานา โอ้นานาโอ้นานาโอ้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 การดากลับมาหาพี่เถิดอย่าตะเริดรีบหนีพี่ไป
ทำอะไร
แดนเซอร์ชอบ
ยืนเฉยๆหลวงพ่อนิมนต์
ครับผม
นิ่งๆร้องมาเต่างอย
สะ สาว สาวเต้างอยคอยอายเต้างอยคอยอายเต้างอยคอยอาย เต้า งอยเต่างอยเต่า
ไปซ้อมรอไว้ จะละ ทำ ตกใจทำไมตำรวจอยู่นู่น
โอ้ยระแวงไปหมดแล้วกู
จะร้องเพลงอะไร
สกาเลเก้
ร้องด้วยขอท่าเต้นด้วย
เฮ้ยนี่เนี่ยมันเพลง
ร้องมา
ร้องแล้ว
จะร้องเพลงอะไร
สกาเลเก้
ร้องด้วยขอท่าเต้นด้วย
เฮ้ยนี่เนี่ยมันเพลง ร้องแล้ว
เอาดีๆ
เฮ้ยนี่เนี่ยมันเพลงอะไร ฟังแล้วแล้วฉันก็ไม่เข้าใจ สงสัยนี่จะเป็นเพลงของใคร
โอเคทั้งหมดแถวตรงเพลงนะเพลง
สกาเลเก้
คุณ
เต่างอย
คุณ
วิ่งว่าว
คุณ
นี่น้องบอก
แล้วคุณ
ฮนุ
ฟังให้ดีนะครับไม่ผมจ่อที่ใครคนนั้นร้องเพลงของตัวเองพร้อมด้วยท่าเต้น ดนตรีมา
เลตุเปตาลาเลตุเปตาเลตุเปตาลาเลตุเปตาลาเลตุเป
ใจใจใจ
เพลงเราเพลงอะไร
อ๋อ สาวเต้างอยคอยอายเต้างอยคอยอายเต้างอยคอยอาย
เต้างอย ไอสีสีสีน้องบ่บ่แม่นของไอ้สีบ่พอสีไหนบ่
เต่าเต่างอยเต่างอยเต่าเต่า
ร้องมา
ใจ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 
เอาเนื้อมาด้วย เอาเนื้อด้วย
ไอ้ครูไม่รู้เป็นอะไร
เอาสำลีมาปั่น
เพลงเรา
ไอ้สีสีสีน้องบอก
คนละเพลง
ใจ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 
คนละเพลง
สาว
สาวต้องงอยคอยอายต้องงอย
คนละเพลง
ถูกแล้วไอ้เหี้ย ไปจะงงเนี่ย
อ๋อเต่างอย ทุกคนระวังตัว ไม่อยู่นี่ ตาดูหูฟัง
อันหู ไม่ได้แดกกูหรอก นิ่งเลย
ไปแล้วร้องมา
เต่างอยเต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
เฮ้ยนี่เดี๋ยวมันเพลงอะไร ฟังแล้วแล้วฉันก็ไม่เข้าใจ สงสัยนี่จะเป็นเพลงของใครเอาไก่อะไก่เอ้ยเพลงไก่เพลงไก่เฮ้ยเพลงอะไรเต่าเอามีเต่าไหมเต่าเต่าเอาเต่าเลยเฮีย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกท่าน
ด้วยความรักความเคารพนะครับจากการประสานงานของท่านนายกสำเนารัศมีทัศน์ แล้วก็ติดต่อกับท่านนายกณรงค์ดวงดี
ขอบคุณเงินรางวัลจากพี่เอชนสวัสดิ์อัศวเหมด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ เราคงต้องเดินทางไปกันต่อ
ตอนนี้มีคุณไก่จันจวงเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ
นี่เดี๋ยวสนุกสนานกันต่อเลยนะครับผม
ครับ
คำใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยครับขอบคุณครับที่รักและเมตตาพวกเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ